สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมาบอก วันนี้ผมจะมาไม่ไม่ วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นอะไรนะมาบอก นะครับว่า ไปเรื่อยๆ ผมจะเริ่มลบวิดีโอเก่ากับวิดีโอยอดล่าสุดที่ผมปล่อยไปนะทุกคน ผมปล่อยอะไรมาเนี่ยผมก็จะลบหมดเลย อีกอย่างคือฉันไปเริ่มเกมนี้ อี พี สิบเอ็ด ปกติมันต้อง อี พี หนึ่งก่อนใช่เหรอวะ อ่าทุกคนก็ ตอนทุกคนก็คอมเมนต์มานะว่าอยากให้ลบวิดีโอออกหมดไหมผมจะได้เริ่ม ผมจะได้เริ่ม อี พี หนึ่งใหม่หมดเลยนะ ถ้าอยากก็บอกว่าอยากไม่อยากก็ไม่เป็นไร ถ้าแล้วแต่ผมเอาออกเลยนะทุกคน ไม่มีอะไรมากหรอกเนี่ย หยุด อ่ะ หายกู สำหรับนี้ก็มาแค่นี้แหละ ไปแล้วเว้ย โอ้ย โอ้ยมาแล้ว สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผม ถ้าทุกคนอยากให้เอาคลิปเก่ายอดมิลล่าสุดออก ให้ผมเริ่มดูทีฟอร์ อี พี หนึ่งใหม่เนี่ย ก็ได้นะครับ ไม่เอาไม่เป็นไร หรือใครอยากให้ผมเล่น Roblox แบบอะไรก็ได้ก็บอกมาได้นะ ผมจะเล่นให้แบบสะใจ นี่เลยทุกคน แล้วก็